สวัสดีค่ะพบกับอันจาก POS Display Channel นะคะ วันนี้นะคะ เรามีวัสดุ High Impact ที่จะมาทดลองความแข็งแรงนะคะ ให้ทุกคนดูค่ะ ซึ่งเราได้พูดไปหลาย ๆ คลิปแล้วว่าวัสดุของเราเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานไม่แตกหักง่าย ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะทดสอบให้เห็นกันชัด ๆ เลยว่าวัสดุของเราเนี่ยแข็งแรงจริง ๆ ค่ะ และอันจะแนะนำเกี่ยวกับตัววัสดุเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ High Impact เนี่ยจะมีน้ำหนักเบาไม่แตกหักง่ายนะคะ แล้วก็ราคาค่อนข้างถูกค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง POS Display Channel ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 50 เซนจะแตกไม่แตก และนี่นะคะคือความสูงเท่าตัวอันเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอดูนะคะ ค่ะ เมื่อกี้นี้นะคะเราเอา ด้านล่างลงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนหัวลงบ้างนะคะ รอดูค่ะ ค่ะ จากที่อันได้ทดสอบเนาะด้วยความสูงที่ 50 เซนติเมตร 100 เซนติเมตร แล้วก็ 150 เซนติเมตร ก็จะมีความบุบแค่นิดเดียวค่ะตรงนี้ นอกนั้นก็สภาพเหมือนใหม่เลย เหมือนเดิมเลย ด้วยชิ้นงานตัวนี้เราผลิตตั้งแต่ปี 62 เนาะ เนื้อกาวอะไรอย่างเงี้ยยังมีความเหนียวแล้วก็แข็งแรงอยู่นะคะทุกคน ซึ่งสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าตัวอย่างที่เรานำมาทดสอบเฉยๆนะคะ ถ้างานจริงของลูกค้าที่สั่งทำกับเราเนี่ย ตรงนี้ก็จะติดงานพิมพ์ด้านหน้าด้านข้างอะไรสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันอันจะบอกว่าถ้าลูกค้าท่านไหนหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่จะให้อันอะรีวิวเกี่ยวกับ display อะไร ก็คอมเมนต์บอกอันมาได้นะคะ เดี๋ยวอันจะทำตามคำขอค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย แล้วเจออันคลิปหน้านะคะ ก่อนจากกันลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้ display อุปกรณ์ส่งเสริมการขาย ตัวช่วยในการเพิ่มความน่าสนใจให้กับสินค้าของคุณ ก็ทักหาเราได้เลยนะคะสำหรับคลิปต่อไป POS Display จะนำเสนอสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ